อ๋อ แล้วอยู่ไหนวะ ฮะ
ก้าว กวาดห้องอยู่บนห้องเหรอ
เอาล่ะ ไหนดูซิ ไอ้เครื่องอัดอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เออกูไม่ไหว
ไอ
เฮ้ยจ่ายดิหยิบม้อนร่องเลย
โอเคครับ
โอเคครับ
มาสีแดง
ใส่หม้อนี้นะจุดนอนจุดนี้ม้อนคุณเซอร์
เออ
เพิ่งซื้อเพิ่งถอยมา น่ารักไหม
อืม
ฉันชุดนอนหรอว่าชุดเด็กได้เลย ชอบชอบ มันทอดเราปุ๋ย แต่ว่าในเดี๋ยวถึงเสื้อเมื่อตัวแล้วนะเราชุดเด็กได้
อืม
มันหลักแหละ
จ่ายจุดนอนตาเย็นนิดกันนะ
นี่มีไหมอันนี้ลูกปุ๊บที่อยู่อ่ะตัวเดียวใช่ไหม
ตัวอะไร
ตัวลอย
ตาเย็นวันเลยตรงเลยน่ะ ก้าว พี่ก้าวไม่กวาดบนห้องจังอันนี้ เอาเลยล่ะมัน ข้าไหนปิดว่าอย่าง คุยไปกวาดหญ้าบนห้องนี่ จะไปโดนเรา ไม่หลังจามตี ไอ้ก้าว
ไอ้หัวโด
ไอ้มือไปที่แม่นะ
เฮ้ยไอ้กัง
ฉันจะไปกวาดขยะ
เอ็
ฉัน
งลืมสารหรือเปล่าเนี่ย
จะเล่นโทรศัพท์มากเลยตำรวจก็เดินตรวจอยู่ เขาจับเด็กเล่นโทรศัพท์
อีทไหมครับ เนื้อเรื่องคาวีพีอีทครับ
ชุดนักเรียนพอมึงสั่งให้หมดดูเลยจ้ะ
ค่ะ เธอเด็กครับแล้วก็ดูดิเกมคุกกี้รัน kingdom ในเนื้อเรื่อง
ตายากับน้องข้องแรงกันเลยไหม
ขณะเส้นแบ่งแสงสว่างและความมืด
โค้งเลย
ผมบอกเลยครับ ในเรื่องอย่างมัน เผื่อเราอาจจะได้เห็น คุกกี้ไม่มาแข่งความมืดเปิดกลางอาณาเขต
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ คืออย่างนั้น คืออย่างนั้น คืออย่างนั้น
กลางมาได้ไปก่อน ลุกขึ้นเลยคุณครูมาเร็ว เร็วว่างเตอร์ไม่ต้องเตือนจบแล้ว ต่อไปเจอครูประถมแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ใหญ่ไปมันจะยายอยู่ห้องอยู่ เปลี่ยน เอ๊ะ125เออช่วยนี่125เมื่อนี้100
ตัง ครูบาเบี้ยมาให้
ไม่ใช่
ตังไม่กี่บาท
อันนี้125
อ๋อ
ฮะอันนี้เราก็มา
ครูมาจากสวิตเซอร์แลนด์
ไม่ได้
นะ
ไม่ได้ว่าฉันอีชื่อมาได้วันนี้
ฮะ ครูมาจากสวิตเซอร์แลนด์ อ๋อหนูว่าสวิตเซอร์แลนด์ที่วิทยาเหรอ ปาตังไม้
เธอจิ้มกองมันเป็นบ้าหรือว่า
ปาตัง
125ตัวคุณนะ160
ได้ถุงได้โรงเรียนได้ถุงเปล่าไหม
เก้าไม่เต้ามึงนาวละ
เอาล่ะครับได้เวลาเข้าสู่ในเรื่องสวีวีอีตอนที่ 3
โรงเรียนได้ถุงเปล่าพี่
episode 13นี่
วันอาทิตย์แล้ว
ตุ้งตุ้ง
คุณเขา
เนี่ยละ
มากกว่าครึ่งของเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น
น้องก้าวก็เห็นมีบอกมาไม่เห็นเจ้าลืมเน่าเลย อ้าว ไม่มาส่งไม่ส่งก็อะไร เปิดไม่อะ
และกลิ่นอะไรหอมๆด้วยเหมือนอยู่ใน
ในก้าวในภาษา
ไม่ครับเหมือนอยู่ในร้านอะไรสักอย่างที่มันเป็นร้านอาหารรถไฟ
ทุ่มเดียวไม่รู้อะไร
อาหารอะไรสักอย่าง
ปากกามายืมหน่อยดิ ก็คือเขาเหลือกมั้ง จะเหลือคือไม่เหลือ
จิกดักหรือว่าเลือดกิดซุปอะไร
เจอคุบแล้ว
ไม่รู้ครับ
สถานการณ์ในชั้นใต้ดินเป็นยังไงบ้าง
เหมือนเหล่าปีศาจแป้งผสมจะคอยซุ่มโจมตีอยู่ทั่วศูนย์วิจัยเลย ตอนนี้กำลังทหารที่เหลืออยู่บนพื้นผิวได้เข้าไปช่วยแล้ว
ให้ตายสิ สมาชิกคณะอัศวินลงไปพร้อมข้าซะ พวกเราต้องยึดทางเข้าศูนย์วิจัย เพื่อให้พวกนั้นออกมาจากข้างในได้
เจ้าพวกนี้มีจำนวนเยอะมากเหลือเกินกำลังทหารสาธารณรัฐแครมจากเรือบินน่าจะยังไม่พอ
เยอะมากจริงๆ เตรียมมาเยอะขนาดไหนกันเนี่ย
ไปให้หมดผ่านพ้นไปด้วยกัน
ก็กล้าโอเคครับ
ไม่มีความหมายแล้ว
เจอมือกับ
ข้าจะครองทุกสิ่งเชื่อมั่นในตัวเอง
เลยมันเลยมันเลย โอ้ยมันนี่เลย ที่แรกที่นี่เลยเสียงสีของเราไม่ของนี่ แต่ว่า ไม่ใช่ที่มือแต่มือให้อยู่ที่ติดอย่างนี้ เราจะไม่เลยนะ
คุณพ่อคิดว่าเก็บไม่เก็บกางเกง
เราจะไม่เลยนะ
คุณพ่อคิดว่าเก็บไม่เก็บ
น้อง ข้าวไม่ได้ค่ะ ก้าวแล้วกระเป๋าดินสออยู่ไหนอะ เออ ที่ ที่ออกมา
ออกไปไกลๆเดี๋ยวนี้เลยนะ ให้ตายสิ แป้งชุ่มจนทำให้สนิมขึ้นดาบซะแล้ว
อันตรายจริงๆเลย เป็นอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณมากเลยคุกกี้รสมาร์ทแลนด์
ถ้าสนิมขึ้นดาบ ก็กวัดแกว่งให้เหมือนไม้กระบองไปเลย โดนตีเข้า ยังไงก็เจ็บเหมือนกันนั่นแหละ ฮ่าฮ่า
ดูกาวอันนี้ไม่เป็นไรจ้ะตัวดีกันกันนู้นเป็นนู้นกันเลยนู้น สีเขียวบ่เสียงเลยเด็กกาว แล้วทำไมอยู่ด้วยกันนั่นเลยอยู่กันนั่นบ่เสียงเลย เมาหรือยัง
เจะพวกน่าขยะแขยงเนี่ย ช่วยรีบๆหายไปให้หมดสักทีได้ไหมเนี่ย
เป็นอะไรไหม จับมือฉันเร็ว
ใจนะ
เรดิบิตี้ อัปราซีอาเซีย คาถาของฉัน ปล่อยนะบอกให้ปล่อยไง นี่พ่อมดระวังหลังด้วย
ฉันจะช่วยปกป้องพวกเธอ ที่คอยทุ่มเทเพื่อปกป้องโลกแสนสำคัญใบนี้เอง
เฮ้ยคุกกี้ซาวีก็มา
ปีศาจแป้งผสมตัวแข็งกันหมดแล้ว
ฮัทชิว นี่มันเกล็ดน้ำแข็งนี่นะ ช่วยพวกเราไว้เหรอ
มันคือพรจากท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็งนะ ท่านบอกว่าจะมอบพรของตัวเอง เสริมให้เหล่าคุกกี้ที่ได้รับพรจากเหล่าผู้ชี้ทางแห่งธรรมชาติอีกทีนะ
เหล่าผู้ชี้ทางแห่งธรรมชาติ
งั้นก็ขอมอบพรแห่งฤดูหนาวให้กับพวกเธอทั้งหมดที่ต้องก้าวเดินบนหนทางที่อันตรายและมืดมนนะ โลกคุกกี้ มันหมุนมาอยู่ตรงทางแยกสุดท้าย และก็ไม่รู้ว่าจะกอบกู้โลกใบนี้ได้หรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับพวกเธอทั้งหมดแล้วล่ะ แม้กระทั่งปลายนิ้วของผู้ชี้ทางยังเคลื่อนไหวได้ยากเมื่อต้องเผชิญกับกฎระเบียบของธรรมชาติ ฉันเองก็ช่วยอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่ถึงยังไง จิตใจของธรรมชาติทั้งหมดจะคอยอยู่เคียงข้างพวกเธอเสมออยู่แล้วล่ะขอให้มุ่งหน้าไป โดยไม่ต้องลังเลอะไรทั้งนั้นขอให้โชคดีนะ
ได้ยินแล้วหรือยัง มีกำลังเสริมที่ดีขนาดนี้เราจะแพ้กันได้ยังไง ไปจัดการให้สิ้นซากกันเถอะ
คงไม่มีทหารโฮลี่เบอร์รี่ตัวไหน ที่ยังไม่ได้จัดการเจ้าพวกปีศาจแป้งผสมที่ตัวแข็งกันหรอกใช่ไหม
ถ้ามีแล้วก็ รู้ตัวไว้เลยนะว่าขากลับต้องได้วิ่งฝ่าทวีปกลับไปแน่
บอกกันให้ทั่วด้วยว่าอย่าได้ประมาทไป เพราะแค่เห็นว่ามันตัวแข็งกัน เพราะหนทางของพวกเรายังอีกยาวไกลมาก
คุกกี้รสเอสเปรสโซ่คุกกี้พ่อมด กองทัพไข่มุกเตรียมพร้อมกันเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว พวกเราจะไปสำรวจดูว่าศูนย์วิจัยมีแผนการอะไรกันแน่ แล้วค่อยไปสมทบกับกองทัพหลัก
ดีมาก งั้นทั้งหมดยกเว้นกองทัพไข่มุกมุ่งหน้าไปสู่เกาะรังกำเนิดโลกกันเถอะ
ดูสิ ข้าชนะ
จังหวัด สงขลาที่อยู่ตามจำนวนทะเบียนบ้าน21 หมู่ 6
สกิน
สรุปเองเก็บเพชรเอาไว้ทำอะไร
เก็บให้เอาซื้อ skin ถ้าไม่มี skin โอ้โห skin
แต่เองสมควรเอาไปใช้
ไม่เป็นมันจะเพิ่มมาใหม่ให้ ไหนเอาใบดวง ให้จะไปตอนนี้ใส่หมวก จะไม่ใส่หมวกไม่ได้
เออรู้ได้ลูกเลยอ่ะ
ไหนจ๊ะ กูดัง
ทวีเข้ามา
สเวเข้ามา
เซอร์บี ทวี